เปิดเรื่องมาที่พระเอกของเรากำลังอีอีกับภรรยาอยู่ ภรรยาบอกกับเขาว่า ถ้าคุณไปฉันคงคิดถึงคุณแทบแย่ วันรุ่งขึ้นพระเอกก็นั่งจรวดขึ้นไปบนยานอวกาศ ในขณะที่เมียของพระเอกกำลังสอนหนังสือเด็กประถมอยู่ พระเอกก็ได้โทรมาหาเธอ โดยใช้นาซาเป็นสื่อกลาง พระเอกบอกกับเธอว่า เธอเห็นท้องฟ้านั่นไหม ผมอยากให้คุณมองขึ้นมาบนท้องฟ้า เพราะผมกำลังมองดูคุณอยู่ นี่โรแมนติกซะด้วย อย่างนี้เธอก็เขินตัวบิดเลยสิครับ เพื่อนเมียพระเอกก็ได้มาคุยกับเธอว่า เธอนี่ดีจังเลยเนาะ ได้ผัวเป็นถึงนักบินอวกาศ ส่วนฉันได้ขี้เมาที่ไหนก็ไม่รู้ แต่แล้วมันก็ได้มีข่าวด่วนในโทรทัศน์แจ้งมาว่า เกิดเหตุนักบินอวกาศของนาซาได้รับอุบัติเหตุในขณะปฏิบัติงาน เมียของพระเอกก็ใจเสียเป็นอย่างมากครับ ว่าจะเป็นเขาหรือเปล่า แต่แล้วไอ้เจ้าหน้าที่ของนาซาเนี่ยก็ได้มาเคาะประตูที่หน้าบ้านของเธอ เพื่อมาบอกกับเธอว่าสามีของคุณได้รับอุบัติเหตุในขณะกำลังออกไปนอกตัวยาน อยากเชิญคุณให้มากับเราด่วน เมียพระเอกก็ได้เดินทางไปที่นาซาครับ ซึ่งผมจะขอเรียกสั้นๆว่านางเอกก็แล้วกัน นางเอกเนี่ยก็ได้เจอกับเมียเพื่อนพระเอกที่สามีของเธอก็ได้ตกอยู่ในสภาพแบบเดียวกัน เขาคนนั้นก็ชื่ออเล็ก พวกเธอต่างกอดและก็ให้กำลังใจกันครับ ว่าสามีของพวกเราจะต้องไม่เป็นอะไร คนของนาซาอีกคนก็ได้มาแจ้งกับเธออีกว่า เรื่องทั้งหมดมันเกิดเพราะพวกเขาจำเป็นต้องออกไปนอกตัวยาน เพื่อทำการซ่อมแซมครับ แต่แล้วมันก็เกิดเหตุระเบิดขึ้น แต่พวกคุณก็ไม่ต้องห่วงนะครับ พวกเราได้เอากระสวยไปรับพวกเขามาแล้ว ก็ได้มาเยี่ยมสามีของพวกเธอที่กำลังนอนเป็นผักอยู่บนเตียง หมอบอกว่าสมองของพวกเขาไม่ได้รับความกระทบกระเทือน เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับเวลาของสามีของคุณว่าเขาจะฟื้นตัวเมื่อไหร่ นางเอกก็ได้นั่งเฝ้านอนเฝ้า จนในที่สุดเขาก็ได้ฟื้นขึ้นมา เธอก็ดีใจเป็นอย่างมากครับ ในขณะที่นาตาลีเมียของเพื่อนพระเอกเนี่ยได้นั่งเฝ้าไข้อเล็กอยู่ อยู่ดีๆ เขาก็เรียกชื่อพระเอกขึ้นมาว่าสเปนเซอร์ สเปนเซอร์ ก่อนที่เขาจะชักดิ้นชักงอ จนควบคุมตัวเองไม่ได้ ในที่สุดหัวใจของเขาก็หยุดเต้น นาตาลีก็ใจเสียเป็นอย่างมากเลยครับ หมอพยายามปั๊มหัวใจของเขาจนฟื้นขึ้นมาได้จนสำเร็จ หลายวันต่อมาอาการของพวกเขาก็ได้ฟื้นตัวดีขึ้น พระเอกก็ได้ออกจากโรงพยาบาล รัฐบาลก็ได้จัดพิธีต้อนรับพวกเขาอย่างยิ่งใหญ่ โดยที่มีนักข่าวมารอทำข่าวอยู่มากมาย ในระหว่างที่งานกำลังเริ่ม นาตาลีก็เริ่มถามกับจิวนางเอกของเรื่องว่า เธอไม่สงสัยบ้างเหรอเกี่ยวกับเหตุการณ์บนนั้น มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ตั้งแต่พวกเขาฟื้นตัวมา พวกเขาทำเหมือนว่าไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นเลย และไม่เคยที่จะพูดถึงมันอีก ทั้งๆที่พวกเขาเพิ่งจะรอดตายกันมาแท้ๆ หลังจากที่แถลงข่าวกันเสร็จพระเอกบอกกับเธอว่า เขาจะเลิกเป็นนักบินอวกาศ แล้วเราจะย้ายไปอยู่ที่นิวยอร์กกัน นางเอกก็ยังไงก็ได้ครับ เพราะเธอตามใจพระเอก เย็นวันนั้น พวกเขาจัดงานเลี้ยงฉลองกัน ในขณะที่ทุกคนกำลังเต้นรำกันอยู่ จิวเมียของพระเอกเนี่ยก็ได้สังเกตเห็นว่าอเล็กมีอาการแปลกๆไป ก่อนเขาจะวิ่งเข้ามากลางวงในงาน และเรียกชื่อพระเอกอยู่แบบนั้นสเปนเซอร์สเปนเซอร์จากนั้นอเล็กก็ได้ลงไปชักดิ้นชักงออยู่กับพื้น ทุกคนต่างก็ช็อกกันอย่างมาก โดยเฉพาะนาตาลีเมียของเขา วันต่อมานาซาได้จัดงานแถลงข่าว ถึงสาเหตุการตายของอเล็กว่า เขาได้หัวใจวายตายเฉียบพลัน ทุกคนก็ได้มาร่วมงานศพของเขา จิลก็มาปลอบใจนาตาลีที่กำลังเศร้าสลดอยู่ในห้อง จนเธอได้เผลอหลับไป ก่อนที่เธอเนี่ยจะละเมอพูดขึ้นมาว่า เขาอยู่ในตัวฉัน จิลก็เดินออกมาจากห้องโดยที่ไม่ได้คิดอะไร สักพักมันก็มีเรื่องสลดเกิดขึ้นครับ เมื่อนาตาลีเมียของอเล็กเนี่ยได้คิดสั้นฆ่าตัวตายโดยการใช้ไฟฟ้า วันต่อมาพระเอกกับนางเอกเนี่ยก็ได้ย้ายไปอยู่นิวยอร์กและได้ไปร่วมงานไฮโซงานหนึ่งนางเอกเนี่ยก็ได้เจอคุณนายไฮโซคนหนึ่งครับ เธอมีชื่อว่าเชลลี่ พวกเธอเนี่ยพูดคุยกันจนถูกคอ จนหญิงไฮโซคนนั้นเนี่ยได้ชวนเธอหลังไมค์ว่าวันหลังเราไปเที่ยวด้วยกันดีไหม เธอก็ตอบตกลงรับปากกลางดึกคืนนั้นพระเอกกับนางเอกก็ได้ทำการบ้านกันครับ เช้าวันต่อมานางเอกก็ไม่เห็นว่าพระเอกอยู่ในห้อง เธอเลยเดินออกไปดู แล้วเธอก็ได้เห็นว่าเขากำลังนั่งฟังอะไรอยู่ในวิทยุ พระเอกบอกว่าผมนอนไม่หลับก็เลยมาหาเพลงฟัง จากนั้นจิลทำการตรวจครรภ์ในห้องน้ำปรากฏว่าเธอกำลังตั้งท้อง เย็นวันนั้นจิลกับพระเอกก็ได้ไปทานข้าวที่บ้านของไฮโซหญิงคนนั้นครับ และดูเหมือนว่าพระเอกจะคุยเรื่องสงครามกับสามีของเชลลี่ได้อย่างถูกคอ ในขณะที่จิลกับพระเอกเนี่ยได้มีโอกาสอยู่กัน2ต่อ2เธอก็ได้บอกกับเขาตรงๆว่าเธอกำลังตั้งท้อง วันต่อมาพวกเขาได้ทำการอัลตราซาวด์คุณหมอได้บอกกับพระเอกกับนางเอกว่า พวกคุณกำลังได้ลูกแฝดค่ะ หมอก็ได้คุยกับเธอเป็นการส่วนตัว เธอบอกกับหมอว่าเมื่อก่อนเธอมักจะเห็นภาพหลอน มักเห็นคนที่รู้จักเสียชีวิต เธอเองก็กลัวการตั้งครรภ์ที่จะเกิดขึ้น มันอาจจะทำให้การเหล่านั้นกลับมากำเริบขึ้นอีก หมอก็ได้ให้กำลังใจเธอครับ และแนะนำวิธีการรักษา และให้นามบัตรสมาคมคนได้ลูกแฝดกับเธอไป กลางดึกคืนนั้นนางเอกก็ได้ฝันร้าย ว่าตัวเองได้ถูกไฟช็อตตาย ตรงจุดเดียวที่นาตาลีได้สู่ขิตไป เธอฟื้นขึ้นมา พระเอกได้บอกว่าคุณไม่เป็นอะไรก็แค่ฝันร้าย ก่อนที่จะพาเธอไปอาบน้ำและปลอบใจเธอว่าไม่เป็นไรนะ ทุกอย่างจะต้องเรียบร้อย วันต่อมา เธอก็ได้ไปที่สมาคมลูกแฝดครับ และพูดคุยกับคนอื่นๆ จากนั้นเนี่ยเธอก็ได้ไปช้อปปิ้งเพื่อหาซื้อของใช้สำหรับเด็ก ก่อนที่เธอจะเจอกับชายคนนั้น ที่เคยทำงานให้กับนาซาสภาพของเขาดูซอมซ่อ เหมือนคนที่กำลังตกงานอยู่ เขาได้นำเอกสารมาให้นางเอกดู เกี่ยวกับตัวของพระเอก เขาถามว่าคุณเห็นความผิดปกติอะไรในตัวสามีของคุณบ้างไหมครับ ทั้งพฤติกรรม ค่าความดันเลือด อุณหภูมิ ลายเซ็นของเขา ทั้งก่อนขึ้นไปจนถึงกลับมา ทุกอย่างดูผิดแปลกไปหมด นางเอกถามว่านาซาได้ส่งคุณมาเหรอคะ เขาก็ได้บอกว่า อ๋อ ผมโดนไล่ออกหลังจากที่ผมนำเรื่องนี้ไปเล่าให้พวกเขาฟัง นางเอกก็บอกว่างั้นฉันขอตัวก่อน และพยายามเดินหนีเขา เขาก็พยายามเล่าให้เธอฟังว่าเรื่องอเล็กที่ตายไป เขาชัก เพราะร่างกายของเขาเกิดการ overload ร่างกายของเขาต้านทานไม่อยู่ ผลชันสูตรของนาตาลีเมียของเขา เธอกำลังตั้งท้องได้3 อาทิตย์ หลังจากที่ไปหาอเล็กที่โรงพยาบาล ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่เธอจะต้องฆ่าตัวเอง ก่อนที่เขาจะให้เทปบันทึกเสียงกับเธอไป ในช่วงเวลาที่พระเอกกับอเล็กได้หายไป2นาทีนางเอกกลับมาที่บ้านและเปิดเทปนั้นฟังซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่พระเอกกับอเล็กได้พูดคุยกันในตอนที่ปฏิบัติงานซ่อมบำรุงอยู่นอกยานพวกเขาได้เจอกับสิ่งประหลาดที่ทำให้พวกเขาต้องกลัวกันเป็นอย่างมากนางเอกก็ได้ร้องไห้และทุบเทปนั้นจนเละก่อนที่จะทิ้งลงถังขยะไปจากนั้นเพื่อนของเธอก็ได้มาหาเธอก็ได้เล่าทุกอย่างให้เพื่อนของเธอฟังครับและกำชับว่าอย่าไปเล่าให้สเปนเซอร์ฟังเด็ดขาดตกดึกนางเอกตัดสินใจลงมาถามพระเอกว่าเหตุการณ์ในอวกาศวันนั้นมันมีอะไรเกิดขึ้นกันแน่ที่คุณกับอเล็กได้พบเจอน่ะมันคืออะไรแต่พระเอกก็พยายามที่จะบ่ายเบี่ยงที่จะตอบครับแล้วบอกกับเธอว่าขอสักครั้งได้ไหมที่เราจะอยู่กันอย่างสงบสุขโดยที่ไม่ต้องคุยเรื่องนี้กันอีกวันต่อมาเธอก็โทรไปหาชายที่เพิ่งโดนไล่ออกจากนาซาคนนั้นครับได้ถามเรื่องผลชันสูตรของนาตาลีว่าเป็นยังไงบ้างเขาก็ได้บอกว่านาตาลีกำลังตั้งท้องลูกแฝดเหมือนกับคุณคุณคิดว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่าเขายังบอกอีกว่าเขายังมีหลักฐานสำคัญบางอย่างที่คุณจะต้องมาดูด้วยตาของตัวเองและเขาก็ได้นัดสถานที่ไปเจอกันที่ย่านชุมชนนางเอกก็ได้เดินทางไปหาเขาและกำลังที่จะพูดคุยกันซึ่งชายที่เคยทำงานให้กับนาซาคนนั้นก็ถือกระเป๋าเอกสารบางอย่างแต่แล้วพระเอกก็ได้โผล่มาพอดีครับชายคนนั้นจึงทำมือให้เธอหลบไปก่อนเขาวางกระเป๋าเอกสารไว้อยู่ตรงราวบันไดพระเอกบอกกับเขาว่าอ้าวผมกำลังนึกถึงคุณอยู่พอดีเลยได้ข่าวว่าคุณตกงานนี่ผมหางานให้คุณทำใหม่ได้นะในขณะที่เขากำลังสนทนาเพื่อถ่วงเวลาอยู่นางเอกก็กำลังจะแอบหยิบกระเป๋าใบนั้นแต่พระเอกก็ได้หยิบกระเป๋าใบนั้นขึ้นไปทันทีครับแล้วบอกกับชายคนที่เคยทำงานนาซาว่าอ๋อคุณกำลังลืมกระเป๋าใบนี้นี่เอามันไปด้วยสิซึ่งพระเอกทำเหมือนกับว่าเขาล่วงรู้ทุกอย่างเลยล่ะครับและไม่ให้ชายคนนั้นได้มีโอกาสได้คุยกับนางเอกเย็นวันนั้นนางเอกก็ได้ถามเพื่อนของเธอว่าเธอนำเรื่องนี้ไปบอกกับสเปนเซอร์หรอแต่เพื่อนของเธอก็ได้ปฏิเสธครับแต่นางเอกก็ไม่เชื่อแล้วทั้งคู่ก็ได้ทะเลาะกันทำให้เพื่อนของเธอได้เดินจากไปนางเอกก็ได้ทำการโทรไปที่อพาร์ตเมนต์ของชายที่ทำงานนาซาคนนั้นปรากฏว่าเจ้าของอพาร์ตเมนต์บอกว่าเขาไม่ได้กลับห้องมาหลายวันแล้วแต่เขาก็ยังได้บอกว่าชายคนนั้นได้ทิ้งบางอย่างให้กับคุณนางเอกก็ได้ตามไปที่อยู่นั้นซึ่งมันก็เป็นที่รับฝากของสำหรับบุคคลนางเอกได้รื้อค้นดูของชายคนนั้นชายคนนั้นได้แอบสะกดรอยตามพระเอกแม้แต่นิตยสารไทม์ก็เคยลงหน้าปกของเขาจนนางเอกได้เจอกับเทปวิดีโอมวนหนึ่งเธอกลับมาที่บ้านและเปิดดูผลปรากฏว่าชายที่เคยทำงานให้กับนาซาคนนั้นได้ทำการอัดวิดีโอเอาไว้เขาบอกกับเธอว่าถ้าเกิดคุณได้เปิดวิดีโอนี้แสดงว่าผมได้ตายไปแล้วชายคนนั้นยังบอกอีกว่านี่คือเส้นเสียงในวันที่เกิดเหตุการณ์วันนั้นเส้นที่1คือสามีของคุณเส้นที่2คือเสียงของอเล็กแล้วเส้นที่3ล่ะมาจากที่ไหนซึ่งผมได้วิเคราะห์ออกมาแล้วมันมีรูปแบบแบบนี้ ผมเดาว่าชายที่อยู่กับคุณนั้นเขาไม่ใช่สามีของคุณผมจะให้ดูอะไรบางอย่างนี่คือยานที่พวกเขาขึ้นไปมันต้องใช้คอมพิวเตอร์2ตัวนั่นก็คือแฝดผมไม่อยากจะเดาเลยว่าเขาได้ใส่อะไรลงไปในท้องของคุณแล้วคุณคิดว่าอะไรมันอยู่ในร่างของคุณล่ะเมื่อนางเอกได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกช็อกอย่างมากในขณะที่นางเอกกำลังคิดวิเคราะห์แยกแยะอยู่พระเอกก็ได้โผล่มาพอดีทำให้เธอสะดุ้งตกใจเขาถามเธอว่าเป็นอะไรไปผมเห็นใจคุณนะที่คุณทะเลาะกับเพื่อนน่ะก็เลยรีบกลับบ้านกลัวว่าคุณจะเหงาเขายังบอกอีกว่าเขาได้เช่าหนังมาเพื่อที่จะมาเปิดดูด้วยกันในขณะที่เขากำลังจะเปิดวิดีโอเขาก็ได้บอกว่าอ้าวมันมีวิดีโออยู่ก่อนแล้วนี่เธอก็ได้โกหกว่าอ๋อค่ะนั่นคือวิดีโอคู่มือคนท้องเขาก็เลยบอกว่างั้นก็ดีเลยเราควรมาเปิดดูด้วยกันเลยสินางเอกก็ได้แย้งว่าดูหนังดีกว่าค่ะหลังจากที่กำลังดูหนังกันอยู่เธอก็ได้เผลอหลับไปครับภาพได้ตัดไปตอนที่พระเอกกับอเล็กได้อยู่บนห้วงอวกาศในช่วงเวลาที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นในขณะที่พวกเขาได้ทำการซ่อมดาวเทียมกันอยู่ทั้งสองเนี่ยได้ถูกอะไรบางอย่างดูดเข้าไปในรูหนอนและติดอยู่ในนั้นในจังหวะที่พวกเขาติดอยู่ข้างในนั้นพวกเขากลับพบว่ามีอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือนั่นก็คือเอเลี่ยนที่ถูกกักขังและติดอยู่ในรูหนอนพวกนั้นถูกกักขังด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างเป็นเวลากว่า95ปีจนพวกของพระเอกเนี่ยได้หลุดเข้าไปครับและไอ้เจ้าสิ่งนั้นเนี่ยมันก็ได้ทำการเกาะและยึดร่างของพวกเขาเอาไว้พวกนั้นได้ทำการกัดกินจิตวิญญาณของพวกเขาจนหมดสิ้นก่อนที่จะวับกลับมายังจุดเดิมซึ่งมันเป็นเพียงเวลาแค่2นาทีเพียงเท่านั้นที่สัญญาณของพวกเขาได้ขาดหายไปสรุปง่ายๆก็คือพระเอกกับอเล็กได้ถูกเอเลี่ยนยึดร่างนั่นเองส่วนตัวจริงนั้นก็ได้ตายไปแล้วนางเอกก็ได้ฟื้นตื่นขึ้นมาครับปรากฏว่าเธอได้เห็นเหตุการณ์เหล่านั้นทั้งหมดจากภาพนิมิตในฝันนั่นเองหลังจากที่เธอได้ล่วงรู้แล้วเธอก็ได้ไปหาคุณนายไฮโซคนนั้นคุณนายไฮโซก็ได้ให้ยาอะไรบางอย่างกับเธอครับเพื่อให้เบบีได้ปุ๊ดๆออกมาหลังจากมาที่บ้านเธอก็พยายามที่จะกินยานั้นแต่เธอก็ทำไม่ลงครับจนพระเอกได้เข้ามาพอดีและได้เห็นว่าเธอถือยาอยู่และก็ได้ทำการโบกหน้าเธออย่างแรงสุดท้ายเธอเนี่ยก็ได้วิ่งหนีออกมาและพลาดตกบันไดครับภาพก็ได้ตัดมาที่เธอได้ฟื้นตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาลเธอกับลูกในท้องเนี่ยก็ยังปกติดีพระเอกบอกว่าเขากำลังจับตามองดูเธออยู่ตลอดเวลาไม่ว่าเธอจะทำอะไรเขาล่วงรู้ไปหมดซะทุกอย่างเพราะเขาได้อยู่ข้างในตัวเธอนั่นแหละครับหลังๆเนี่ยไอ้สเปนเซอร์ชักจะเริ่มน่ากลัวทุกทีทุกทีเพื่อนของเธอก็ได้มาเยี่ยมเธอครับทั้งคู่ก็ได้คืนดีกันนางเอกก็ได้กระซิบบอกกับเธอว่าสเปนเซอร์ได้อยู่ในตัวเธอกลางดึกคืนนั้นนางเอกก็ได้เผลอหลับไปแล้วก็ได้เห็นภาพนิมิตในฝันว่าพระเอกได้ฆ่าเพื่อนของเธอตายเพราะเธอได้ล่วงรู้ความลับว่าพระเอกได้ฆ่าชายคนที่ทำงานนาซาคนนั้นก่อนที่จะสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วหนีออกไปจากโรงพยาบาลในขณะที่สภาพของเธอก็ยังไม่เต็มร้อยเธอกลับไปที่บ้านปรากฏว่าเธอก็ไม่เจอเพื่อนของเธอครับและไม่ว่าเธอจะหนีไปทางไหน สเปนเซอร์ก็ตามเธอไปได้ทุกที่เลยครับ เธอรีบกลับไปที่บ้าน และพยายามที่จะทำให้ตัวเองตุยไปด้วยไฟฟ้า เธอขู่กับเขาว่า อย่าเข้ามานะ ไม่งั้นฉันทำแน่ๆ เขาบอกกับเธอว่าทำไมคุณถึงทำกับผมแบบนี้ เธอเลยถามกับเขาว่า คุณเป็นใคร คือตัวอะไรกันแน่ ฉันไม่รู้จักคุณเลยด้วยซ้ำ เขาก็ได้บอกว่า ผมนั่นเหรอ ก็คือคนที่ห่วงใยคุณที่สุดในโลกใบนี้ไงล่ะ ก่อนที่เขาจะพยายามเจรจากับเธอ ไว้ส่งปลั๊กมาให้กับเขา จิลก็ได้เห็นรอยแผลที่มือของเขา ซึ่งตรงกับรอยที่เพื่อนของเธอได้จิกเอาไว้ในภาพนิมิตที่เธอเห็น เธอจึงเข้าใจได้ว่าเพื่อนของเธอนั้นได้เสียชีวิตไปแล้วจริงๆ ในขณะที่เท้าของสเปนเซอร์นั้นได้เหยียบอยู่บนผืนน้ำพอดี เธอจึงทำการยกเท้าขึ้นจากน้ำก่อนที่จะทำการเสียบปลั๊กไฟฟ้าทำให้สเปนเซอร์ถูกไฟฟ้าช็อตตายไปในที่สุด แต่แล้วมันก็ยังไม่จบแค่นั้น เพราะไอ้เจ้าเอเลี่ยนเนี่ยมันได้ทำการย้ายร่างเข้าไปสิงอยู่ในตัวของเธอแทน ผ่านไปหลายปี จิลก็ได้แต่งงานใหม่กับนักบินของกองทัพอากาศ และได้ไปส่งลูกแฝดของเธอเข้าเรียน ซึ่งเสียงที่เด็กแฝดทั้งสองคนนี้ได้ฟังในซาวเบลมันก็ไม่ใช่เพลงครับ แต่กลับเป็นเสียงเดียวกับเสียงประหลาดเส้นที่ 3 ที่ชายเคยที่ทำงานให้กับนาซาเคยนำมาให้เธอฟังนั่นแหละครับ สรุปแล้วเป้าหมายของเอเลี่ยนตนนี้มันคืออะไรกันแน่ แล้วผู้ชมล่ะคิดว่ามันมาเพื่ออะไร ก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้านล่าง ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ขอบพระคุณครับ